อุ๊ย น้องอ้วนตึงสิไปใส่เนาะนี่
เอิ้นไผน้องอ้วน
ก็เอิ้นร่อนนั่นล่ะเมื่อสภาพเจ้าของเนี่ยอ้วนขับไปนี่ใช้ไปเอิ้นไผ่
อ้วนแล้วมันหนักหัวไผบ่ทราบ
ก็บ่ดักหัวไผ่ดอกจ้าแต่ที่แน่ๆนะไขมันอยู่โตเธอน่ะหนักแท้แน่นอน กินหลายๆเขาเป็นยังขนมน่ะแล้วว่าไขมันอุดตันตายนะจ๊ะ
บ่รู้หยังซะแล้ว คนอ้วนดีจะตาย มีน้ำมีนวล เต่งตึง
เออ
บ่แห้งเหี่ยวเป็นไม้เสียบผีคือเธอดอก เบิ่งแหน่นึกว่าขาดสารอาหาร
เบิ่งสภาพแหน่ จักงามหม้องใดงามสู้พวกเฮาก็บ่ได้
แถมคนอ้วนมีข้อดีมากมาย เบิ่งสิเว้าสู่ฟัง คนอ้วนกินง่ายอยู่ง่ายบ่เรื่องมาก กินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า เวลากักโตอยู่บ้านช่วงโควิดก็บ่ต้องย้านอดตาย เพราะเฮาตุนอาหารไว้ในท้องหลายแล้ว บ่กินเดือนหนึ่งก็บ่ตาย ข้อดีอีกอย่าง เวลาจมน้ำบ่ต้องย้านจมน้ำตาย เพราะเฮามีห่วงยางส่วนตัวบ่มีทางจมแน่นอน
ที่สำคัญสามารถใส่เสื้อผ้าไซส์ XXL ให้ดูสวยงามได้ เธอเฮ็ดได้บ่ล่ะ
ข้อสุดท้ายใช้ชีวิตแบบสบายๆบ่ต้องย้านอ้วน เพราะพวกเฮาอ้วนอยู่แล้ว
<laughs> เห็นบ่ข้อดีมีตั้งมากมายบ่ต้องเสียเวลาไปออกกำลังกายให้มันเมื่อย เอาเวลาไปเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า
ถ้าอยากเข้าแก๊งก็ต้องฟ้าวอ้วนให้มันเท่าพวกฉัน มิฉะนั้นอย่าคิดว่าพวกฉันจะคบเธอ เนาะเพื่อนสาว
แม่น <laughs> โอ้ย มีความสุข แห่งอ้วนแห่งมีความสุขไปเฮาไปหาของแซ่บๆกินกันดีกว่า
ปะ
คนอ้วนมีความสุขปานนั้นติเธอ
ยังว่าอยู่
กูจะสีแค่สักกูบอกออกกำลังกาย
เนาะ
ไปะเขาไปหากินเนื้อย่าง
ไป จองโต๊ะเดี๋ยวนี้เลย